อยากมีแฟนแบบนี้ อาเล็ก ธีรเดชเผยเหตุผลที่ชอบซื้อดอกไม้ให้โบเมลดาทำชาวเน็ตลั่นอยากมีแฟนแบบนี้บอกผู้ชายแบบนี้ไม่ควรมีคนเดียวบนโลก เป็นอีกคู่ที่คลั่งรักกันไม่เบาสำหรับคู่อาเล็ก ธีรเดช และโบเมลดาแถมยังมีโมเมนต์หวานๆมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ฟินอยู่ตลอดโดยเฉพาะหนุ่มอาเล็กที่มักจะมอบดอกไม้ให้สาวโบแทบทุกโอกาสสำคัญ ล่าสุดหนุ่มอาเล็กก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านในเอนเตอร์เทนว่าปกติเป็นคนที่ค่อยไม่ชอบซื้อดอกไม้เพราะมองเปลืองเงินอยู่ได้ สองถึงสาม วันก็เหี่ยวแล้วแต่โบชอบมากทุกครั้งที่ส่งให้โบจะนั่งดูดอกไม้ทีละดอกเลยเขาชอบมากเราก็เห็นถึงความชอบของเขาแล้วเขาก็มีความสุขจริงๆตอนได้รับดอกไม้เราเลยชอบส่งให้รู้สึกไม่เสียดายเงินคือก่อนหน้านี้เราเสียดายเงินแต่พอเราเห็นถึงความสุขของเขาเวลาที่ได้เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อ โดยภายหลังจากที่บทสัมภาษณ์ดังกล่าวของเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตและแฟน หาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลายคนก็บอกว่าอาเล็กเป็นผู้ชายที่ใส่ใจความรู้สึกของแฟนมากและพยายามปรับตัวให้เข้ากันฟังแล้วอยากมีแฟนแบบนี้เลยหลายคนก็บอกว่าอาเล็กไม่ควรมีคนเดียว อาทิผู้ชายพร้อมจะปรับอนอบางคนนี้ผมก็เป็นของผมแบบนี้เพลียเปิดคอร์สสอนเธอคะจะส่งแฟนไปเรียน อาเล็กตะกร้าไหนคะผู้หญิงเหมาะกับดอกไม้ยิ่งคนที่รักซื้อให้จะมีความสุขที่สุดขออาเล็กสิบคนได้ไหมคะนึกถึงความสุขเขาเป็นหลักงืออพ่อไมโครเวฟคนที่เขาใส่ใจเขาจะเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องสำคัญจะไม่มีข้อแม้ทำให้ด้วยใจค่ะนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุด อยากให้เขามีความสุขขนาดนี้อะไรก็ดีไปหมด อาเล็กไม่ควรมีคนเดียวค่าสวรรค์ช่วยส่งคนแบบมาสักคนได้ไหมคะเวลาได้รับของขวัญหรืออะไรก็ตามให้รู้สึกขอบคุณมีความสุขที่ได้รับคนให้ใจอิ่มเอมที่ได้ให้ผู้ชายแบบนี้คือดีๆสุดเอาใจใส่คนรักของตัวเองเป็นหลักและอื่นๆ